อันนี้เราเปลี่ยนมาเล่นธรรมดานะเนี่ย นายเล่นเปล่าแล้วนายไม่คุยกับแฟนเหรอ
ไม่มีครับไม่มีขอไลน์ได้ไหมล่ะ คุณจะไม่ชนะที่หนึ่งในเกมหรอกเอาชนะที่หนึ่งในใจไม่ได้
นายมาดูชุดเราใกล้ๆชอบประมาณนี้ไหม
คำเตือน หากพ่อแม่พี่น้อง everybody fucking job ที่กำลังจะเริ่มดูคลิปคลิปนี้ กระผมขอบอกเลยว่าเนื้อหาในคลิปอาจมีคำหยาบคายหรือไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 300 ล้านปี โปรดนั่งยานอวกาศไปซื้อของที่ดาวนาเมก
โอเคครับผมก็สวัสดีน้องๆหนูๆแก๊ง Free Fire ทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็ช่อง chatmong ครับ เห็นชุดผมไหมครับทุกคนทุกคนเห็นชุดผมไหมอ่ะน่ารักวะล่ะวันนี้นะครับผมจะให้แฟนผมเนี่ยไปหลอกหนุ่มใน Free Fire ดูชุดดิชุดนักศึกษาเอวลอยอ่ะทุกคน แต่ก่อนจะไปหลอกนะผมจะมาเล่นอีกชุดหนึ่งก่อนผมจะเล่นชุดผู้ชายก่อนละกันนะครับนี่ชุดผู้ชายที่ผมจะมาเล่นนี่เห็นปะทุกคนดูนี่ชุดนักบอลนะครับนักบอลที่ปะล่ะมีเสื้อกับกางเกงนะผมดำแดงดำแดงเบอร์24เดี๋ยวแฟนผมมาเล่น ROV อยู่เดี๋ยวผมขอเล่นสักตาหนึ่งก่อนละกันไปเกียนคนก่อนสวัสดีครับซอเจนใช่ปะนะหรือช่อเจนวะนะฮัลโหลได้ยินนะเปล่า
ไม่ได้ยิน
โอ้เฮ้ยสำเนียงชื่อคุ้นว่ะเฮ้ย
อะไรคุณยังไง
สำเนียงโคตรคุ้น
สวัสดีค่ะชื่อคน
ชื่ออะไรอ่ะ ชื่อคนอะไรวะ
ชื่อคนนามสกุลกินข้าวได้
ชื่อคนนามสกุลกินข้าวได้อาปากแซบซะด้วยดูดีน้องโดดเลยฮะ
ลงไหนลงไหน
ลงไหนก็ได้ฮะลงได้หมดเลยฮะ
ลงลงในใจแล้วเปล่า
หรือ พี่ว่าชุดผมเท่ปะผมอยู่ม.2 แล้วพี่
เทอยู่
เป็นนักฟุตบอลน่ะพี่อยากได้ปะพี่มีคนมาพี่
เอายิงดีล็อกเลยล่ะ
เฮ้ยใจเย็นดิ ดาวหนึ่งพี่
เออ ดีมาก
เวลาผมยิงดาวพี่ต้องพูดว่าสวยพี่สวยดิน้องรัก
ดีมากน้องรัก
<laughs> กูเป็นน้องพี่ตอนไหนวะพี่
แบกด้วยเล่นไม่เก่ง
นี่ตัวผมเท่ปะล่ะตัวผมเท่ปะล่ะ
แจ๋ว
จังหวะนี้ต้องชมแล้วจังหวะนี้ต้องชมแล้ว
คนที่คนสุพรรณเหรอ
เป็นคนสุรินทร์ครับ
อ๋อ
คนสุรินทร์ ไอ้เหี้ย สุรินทร์แล้ววะด้านหน้ามีคนพี่บ้านนี้มีคนเมื่อกี้ผมเห็นแว่วๆครับพี่
ยิงดีล็อกได้
เอ้ยพี่ใจเย็นสิพี่พูดไม่พอเลยอ่ะเราอะไรอ่ะฮะ
แล้วเป็น
แล้วเป็นอะไรเหรอพี่เอาดิพี่เอาดิเอาดิเอาดิยิงดิพี่เอาดิสวยพี่สวย
อะไรอ่ะ ไอสัตว์ไม่ช่วยกูเหรอเย็ดแม่
เอ้ยพี่จะด่าผมพี่มันเอาผม
เอ้ยมันยิงกู
พี่ผมจะด่าพี่
น้องสู้เขาน้องสู้เขา
สวย
แจ๋ว
สวยผมโหดวะล่ะผมโหดวะล่ะโหดสุดละในบ้านหลังเนี้ย
โคตรเก่งเลยอ่ะ
พี่กูโลพี่มึงมาหากูก่อนดิเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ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 ้ย
มึงมานี่ก่อนมึงมานี่ก่อนมึงไปไหนเนี่ยอย่าพึ่งไม่พร้อมไม่พร้อมบอกเลยไม่พร้อมจังหวะนี้ไม่พร้อม เฮ้ยพี่หลังมือมึงนั่งทำอะไรเฮ้ย้
โอ ย กูรู้แล้ว มึงมันอยู่ไหนวะ
โอ้ยอยู่ในบ้านหันขวาวิ่งไปหันขวา ไม่ใช่ขวานั้นโอ้ยมึงตรงไปในบ้านโอ้พี่ นี่ซ้าย
เฮ้ยเฮ้ยกูไอ้เหี้ยกูโลน ถ้ากูขึ้นไปแล้วกูตายล่ะ
ตายก็เริ่มใหม่พี่เร็ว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 เลย ไปรีบไปตายก็ได้ไปผมจะได้เล่นด้วยไป ไปตายเลย
ทำไม
ยิงกูหน่อยครับยิงพี่กูหน่อยครับเฮ้ยมึงอย่าวิ่งหนีดิน้องเออตายไปโง่โง่
อุ้ย โอ้โหไอ้เหี้ยเล่นโง่ๆอย่างกูไม่น่าเล่นเลย
พี่ผมชวนได้ไหมพี่
ไอ้เหี้ยคนหายไปไหนหมดวะกูจะให้มันยิงหัวกูสักหน่อย
นี่คนหายไปไหนหมดนี่ไง
ได้ไงได้ไงกูเจอแล้ว
อยู่ไหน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 
ไอ้แม่เย็ดไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยพี่อยู่กับผมพี่อยู่กับผม
มึงก็ยิงสิ
มึงมาช่วยกูดิเฮีย
โอ้โหแค่ตัวเดียวใช่ไหม
โอ้สวยกูเก่งจังวะไอ้ชาเก่งชิบหาย
เฮ้ยเราเจอเพื่อนมันนะเป็นห่วง
นี่ก็มาเถอะไม่กลัวอะไรอยู่ละพี่รู้จักไอ้ chatmong ป่ะพี่รู้จักไอ้ chatmong ป่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่พี่รู้จักไอ้ chatmong ป่ะ
อืม
เออดีแล้วดีแล้ว
อะไรมุกอยู่เนี่ยกูก็เล่นเกมฟังไป
ใครจะรู้จักวะเพิ่งมาเล่น Free Fire คลิปที่ 3คลิปที่4
เนี่ยโอ้โหเอ้ย อ่ะยิง
ไอ้เหี้ยไม่เข้าหัวเออเก่งชิบหาย
ไอ้เหี้ยยิง อีอ้วนนั่นมันก็ได้แค่ขาวแหละอีเวน
ฮะอีอ้วนไหนวะพี่
ไม่เป็นไรบูลลี่คนอื่นอยู่น้อง
บูลลี่ที่เอาไว้โดดป่ะฮะ
โอ้ ไปคุณ
เฮ้ยพี่เป็นคนที่ไหนอะพี่ ทุกที่นี่ตีบโอเคครับโอเคครับลพบุรีลพบุรีนี่อันที่มีลิงป่ะ
ลพบุรีค่ะ ใช่มาดูลิงในห้องเราไหมอ่ะ มาดูลิงในห้องเราไหมอ่ะ
เขามีแต่มาดูแมวไม่ใช่หรอ
ก็บ้านพี่มีลิง
เออ ปากแซบเกิน
ไม่ได้แซบอย่างเดียวปากหวานเลยนะ
จริงครับเปล่า ไอ้คนจี้สัตว์
อุ้ยไอ้เหี้ยใครยิงกู ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยคนสัตว์ไอ้เหี้ยคนจี้
ไอ้นรก ไอ้เวน
ปากก็แซบทุกคนพี่เราต้องที่หนึ่งอะพี่ถ้าไม่ที่หนึ่งนี่ ผมนี่นอนไม่หลับอะเนี่ย
ที่หนึ่งในใจเธอเหรอ
อะไร พี่เลื่อนไม่เต็มใช่ปะดูพี่เลื่อนไม่เต็มอยู่นิ่งอยู่นิ่ง
โอ้คนจะ
นี่เป็นไง ผมฮิวให้ได้เป็นไง
ใกล้ๆดิจะได้กอดกัน เอ้ย
เออ พี่กับกูพี่กับกูฮัลโหล
เฮ้ยยิงดิยิงดิขึ้นนะเนี่ย
มึงวิ่งมึงเดี๋ยวมึงวิ่งไปไหนนะไอ้สัตว์
กูอยู่ข้างบนแล้วมึงไปทำเหี้ยอะไรข้างล่าง
ไม่ผมหมายถึงมันอะวิ่งไปไหนมึงไหวป่ะพี่
อ๋อ
<laughs> กูไม่ได้คุยกับมึง
ไอ้เหี้ยกูรั่ว กูสำลักน้ำลายตัวเองตายเนี่ย
เออดีอย่าลืมเชิญด้วยขอกระเพาะปลาแล้วกันกับหูฉลาม
มาบวชให้พี่ด้วย
พี่เป็นใครผมบวชให้วะเฮ้ยฮัลโหล
เป็นคนที่รักเธอเอ้ย
เฮ้ย
เป็นคนที่รักเธอเออมีคนด้วยไอ้สัตว์มึงเห็นไหม
มาดิกลัวถามจริง เอ้าผมได้คิวซะงั้น
เธอทำไมเธอทำอย่างนี้
ผมโหดไงผมโหดไงโทษที
อุ้ยไอ้เหี้ยมีคนข้างบนสองตัวเห็นปะ
ไหน
ไปยืนเหี้ยอะไรโง่ๆอย่างนั้นอ่ะ
ขอโทษครับพี่
ก็บอกอยู่ว่ามีคนมึงเห็นไหมน่ะเดินต่อแตะต่อแตะอยู่นะ
มันจะมา ตายแล้ว
เออแจ๋ว
เฮ้ยพี่ข้างหน้าบ้านข้างหน้าบ้านพี่ข้างหน้าบ้าน
เออเออกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วมันยิงกูอยู่
กูได้คิวพี่โง่
เธอ
<laughs> ว่าไงครับ
ไม่เป็นไรเธอแบกเราไปเดี๋ยวเราจะ วิ่งโง่ๆให้มัน
มายืนนี่เดี๋ยวผมฮิวให้ <laughs> รู้จักตัวละครนี้เปล่าดิมิทรีครับฮิวได้ชุบตัวเองได้ค่ะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะแต่ก็โกงอะนะ ไอ้เหี้ยเงียบเลย
ไอสัตว์บัง อะไร
เงียบเลยเอาผมขายของอยู่เนี่ยดิมิทรีอะรู้จักครับเปล่า
ก็เป็นคนมีมารยาทไงก็ฟังเธอพูดคน
มาดิไหนอะคนอะกลัวเปล่า
กูได้
เฮ้ยแม่งเอ้ยไอ้เชี่ยเอ้ยอย่างลาบเลยพี่คิวไปกี่ตัวละ
108ตัว
อะไรนะมึงพูดว่าไงนะเมื่อกี้น่ะ
เจริญนะตะแมทหนึ่งมี50มึงอย่ายืนเอ๋อพี่มึงอย่ายืนเอ๋อเดี๋ยวก็โดนสไนสอยหัวแตก
กูได้ยืนไอสัตว์กูตั้งสมาธิ
เฮ้ย
เออยิงไปอย่าวิ่งโง่ๆยิง
อย่าเอ๋อครับ
อ๋อเฮ้ยมีคน
ดาวฮะ
โอเคแจ๋ว
มึงม.3มึงปากแซบจังวะพี่เฮ้ยฮัลโหล
ปากกูไม่ใช่ปากมึง
ปรบมือให้สักหน่อยสินะ
เยาด้วยคนมาละ แตก
โอ้โหเว้ย
สวยพี่สวยดิถ้าผมพูดว่าแตกพี่พูดว่าสวยพี่สวยดิ
ม
ต้องเอาที่หนึ่งครับผมมองเอาที่หนึ่งโอ้ยข้างหน้ามีคนมา ไอ้เชี่ยนิดเดียวอุ้ยหลังไอ้สัสเอ้ยอยู่ไหนวะ
นั่นน่ะ กูไม่ได้ยิงด้วยอ่ะก็พอคนแม่นี่ เฮ้ย
ใจเย็นดิพูดเพราะดิ
คนยิงมีคนยิง
อยู่ไหนพี่
ไม่รู้อ่ะ
แตกไอ้เหี้ยข้างหน้ามึงอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยมีคนทักมา
ไอ้เหี้ย ยิงหัวซะด้วยเหมือนเก่งอ่ะฮัลโหล
กูมั่นใจเลยว่าต้องโทรมาหากูแน่
มาดิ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  เอาหายไปไหนวะโอ้โหกลางวงล้อมพี่กลางวงล้อมไอ้สัตว์เอ้ย สวยกูได้คิวพี่อยู่ไหนเฮ้ยฮัลโหลเจอละ สวยไอ้สัตว์กูได้คิว ฮ่าก็ฆ่าไป16อะครับไม่ค่อยอยากมองอะไรหรอกนะมองไปแล้วอะ
ครับคนเก่งครับ
นู่น ฆ่าไปอีกแล้วอะ
โอเค กูยิงทำเหี้ยอะไรก่อนยิงไปก็ไม่ได้คิว
เขาโบกพี่ด้านล่างพี่ด้านล่างด้านล่าง NW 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 NW
ไม่ต้องพูดครับยิงเถอะ
ฆ่าครับ
มึงยิงเลยข้างหน้ากูอะมึงเห็นไหม มึงยิงไปเลยนะ
โอเค
เดี๋ยวกูยิงข้างหลังเอง
แต่ผม จัดการให้ไม่ต้องห่วง
เออมึงยิงไปเลยไปแล้ว
พี่ขอกระสุนเดี๋ยวกระสุนหมด
ไม่ได้หัวร้อนเพราะอะไรนะ กูไม่ได้ยิงสักตัวหนึ่งเลยอ่ะ
หมด พี่รู้ไหมทำไมมันไม่ยิงผมสักนัดรู้ไหมทำไม
ก็มึงยิงมันแล้วอ่ะ
ไม่ใช่พี่
มันจะยิงมึงได้ไง
ชุดเนี้ยมันเป็น
มึงมันยิงเธอไม่ได้เพราะมันยิงกู
ชุดนี้มันโปรพี่มันทำให้มองไม่เห็น
เอากันก็เลย
ไม่มีคนใส่เลยในเซิร์ฟอ่ะตอนเนี้ยดูดิอ่ะดูผมจะวิ่งออกไปหามันดูนะดูนะ ดูดิเห็นปะมันไม่ยิงผมมันยิงมึงอ่ะ
ตาดูความอุ้ยอุ้ย
ไอ้สัตว์ กูต้องได้ตอนนี้กูต้องได้ตอนนี้
หนีเข้าบ้านเถอะ เธอตามไปยิงเลยยกให้
โอเคอยู่ไหนวะ
เธอฆ่าเถอะเรายกให้
เจอแล้วพี่เจอแล้วด้านล่าง สวยฮะอีก2คิวพี่เฮ้ยพี่หลังมึงไอ้เอ๋อ
โดนด่าเออ
อีกตัวหนึ่งผมขอปิดฉากว่า28คิวแล้วขออีก29แล้วกันไป ขำๆไปว่ะ
โอเคจุ๊บจุ๊บ
พี่ฝั่งตรงข้ามมา
เดี๋ยว เดี๋ยวนอนรอ ยิงมัน
29คิวอ่ะฮะทุกคน พี่อมโหดปะ
ใช้ได้
damage 5,314 นักแม่นปืนให้เกียรติผมด้วยฮะคิวแค่7อะเงียบๆปากไปซะ นี่ต่อมาเราจะมาโชว์ชุดใหม่ผมนะครับดูดีดูกันว่าชุดมันสวยปะชุดมหาลัยอะไรอย่างนั้นนะครับเด็กญี่ปุ่นหน่อยกระโปรงสั้นๆนะครับกระโปรงไม่เหมือนลิซ่าแบ็คพิงค์เลยว่ะ
อันนี้เราเปลี่ยนมาเล่นธรรมดาเลยเนี่ยนายเล่นเปล่าแล้วนายไม่คุยกับแฟนเหรอ
ไม่มีครับไม่มี
นายว่าชุดเราเท่ปะ น่ารักไหม
น่ารักน่ารัก
ปกติเราก็ใส่แบบนี้เหรอ
ใช่เปล่า
ต้องมาดูกันละ
แน่เดี๋ยว ขอคุยได้ไหมล่ะ
บอกมันหน่อยปิดพัดลมหน่อยเสียงพัดลมไม่เข้าไมค์หลานไม่ได้ยินเลยบอกว่าออกจากพัดลมเลย
หนึ่งถ่ายรูปให้เพื่อนก่อน
เสียงพัดลมดังจังอะเธอ
แป๊บนึงถ่ายรูปให้เพื่อนก่อน
นายทำอะไรอะ
ครับ ถ่ายรูปให้เพื่อนถ่ายรูปให้เพื่อนจริงๆถ่ายรูปเฉย
ถ่ายรูปอะไรกันอะ มาถ่ายรูปเราให้หน่อยดิ
ขอไลน์ได้ไหมล่ะ
ได้จบเกมแอดมาเลย
แฟนนี่แหละ
ถ้าได้ที่หนึ่งนะ
ขอไลน์ได้ไหมล่ะ
ได้ก็บอกว่าได้ถ้าชนะที่หนึ่ง
ๆเล่นที่นี่
ถึงจะไม่ใช่ที่หนึ่งในเกมอะเราชนะที่หนึ่งในใจเธอได้
เรื่อง
เราอาจจะแพ้ในเกมแต่ใจเธอเราว่าเราที่หนึ่งนะ
รู้ได้ไง
ว่าเราชนะใจเธอได้อะลองปะล่ะ
ต้องโชว์หน่อยแล้วล่ะ
ลองปะล่ะ เราเอาไลน์มา
เอาที่หนึ่งในเกมให้ได้ก่อน โชว์เราก่อน
เอา เราเล่นเกมไม่เป็นไง
เพื่อเราทำได้ไหมล่ะที่หนึ่งอ่ะแค่ที่หนึ่งเองบอกไปงี้
เพื่อเราแค่ที่หนึ่งไม่ได้หรอเธอเก่ง
ถ้าPUBG กับ ROV อะเราได้เสมอนะแต่ Free Fire เราไม่เก่งเราเล่นไม่เป็น อันนี้เพื่อนเราเล่น
ไม่เป็นไรพยายาม
แต่ถ้าให้เรากับเธอเราว่าเรา พาเธอไปที่หนึ่งได้นะ
เฝ้าเราเลยนะเราถ่ายรูปให้เพื่อนแป๊บ
เชี่ยอะไรครับเนี่ยเฝ้าเราไว้ด้วยนะแม่งจะแบกกูที่หนึ่งจริงวะเนี่ยเหลือ19คนแล้วทุกคนดูดิ <laughs> ยังไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
เฝ้าไว้เหรอ
เอาเฝ้ามันหนามันถ่ายรูปไปเพื่อนมันหนีทุกคนเป็นทหารมันหนีค่ายมาเล่นเกมมันดูดีเฝ้าเวรนะทุกคน ดูนะป๋าบอมนะครับป๋าบอมใครรู้จักป๋าบอมนะครับฝากบอกไว้นะมันหนีค่ายนะถ้าผบเล่นเกมนี่อยู่นะครับสั่งซ่อมนะครับลุกนั่ง100 ทีนะครับ ดูเด้อดูเด้อ มันหนีค่ายอ่ะมาเล่นเกมดูทุกคนดู
คือ
กินเหล้าพร้อมโจรเข้ามาทำไงถามจริง
คือนายมาดูชุดเราใกล้ๆมาชอบประมาณนี้ไหมหมายถึงชุดอะชอบชุดประมาณนี้ไหม
อะไรเปล่า
อืม <laughs> หรือชอบประมาณไหนอะแบบชุดประมาณไหนหรอ
แบบนี้ก็ได้
แบบนี้เหรอ นี่เราจะฟาดเธอ
ตั้งให้ตาย
หรือเธอจะฟาดเรา นายเอาชุดมาจากไหนอะ
ชุดน่ะเพื่อนเราอาจจะได้มานานแล้วแต่ลายเธอนั้นเราจะได้ตอนไหนอายุเท่าไหร่แล้ว
อายุ20ไง
นี่ได้ได้
อะไรได้เหรอ
อายุไง
ไอ้เหี้ยปากโคตรแซ่บไปสัตว์อายุไงเหี้ยอะไรเพื่อนมึงยังหัวเราะอยู่เลยน้องไอ้เหี้ยโคตรแซ่บไอ้เหี้ยนี่
นายคน นายซ้ายมือเรานาย
คนนะคน
นายเราดาว เราตายอีกแล้ว
เอา เอา เออ
นายด้านล่างนายสู้
โอ้ย เกือบ
ๆดาวแล้ว นายมันมีเพื่อนนาย นาย อุ้ย เพื่ออะไรทำได้ทุกอย่าง
เออเพื่อน
บอกเล่นไม่เป็นแต่มันมาสองเก็บหมดนั่นไงนายซ้ายมือนาย
ทำยาแป๊บ โอ้ ตัวอะไรวะ
อะไร
เพื่อลายทำได้ทุกอย่างโอ้โหมันชวนผมอีกแล้วทุกคนโอ้โหชุดน่ารักปะดูดิหนุ่มๆจีบเต็มเลยอะครับหนุ่มๆจีบเต็มเลยอะชุดน่ารักเกินนะครับก็เดี๋ยวถ้าใครอยากให้ผมไปปั่นคนอีกก็คอมเมนต์บอกหน่อยละกันนะถ้าชอบมีฝากกดไลค์แชร์ subscribe ที่กระดิ่ง เพื่อไม่ให้คลิปใหม่กับใครไปกันนะก็ขอกราบอภัยมานาที่นี่นะสวัสดีก็
สวัสดีครับ
ทำงานเป็นทีมเขาเรียกทำงานเป็นทีมน้องเดี๋ยวมาใหม่ Free Fire คลิปหน้า
Go, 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 go. Gotta go fast. Gotta go fast. Gotta go faster, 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 faster.